สวัสดีครับ ผมณเศรษฐ์ สิริภูวพงศ์นะครับ เรามา รีวิวรอก iso นะฮะ ตอนนี้ก็ถึงเจ้าตัวนี้แล้ว นี่ แลดูสวย แลดูแพง แลดูดี เสากันล้มผมใส่เองนะ ออกแบบมาเป็นรอกรุ่นใหม่ออกแบบมานะ ใช้งานสะดวกนะ นี่เหนียวตรงนี้ สะดวก ออกแบบมา องค์ประกอบใช้งานดีนะฮะ ชื่อรุ่นตัวนี้ก็ Shimano BBX Hyper Force นะครับ MG C3000DHG นะฮะ ชื่อยาวหน่อยนะฮะ ชื่อรุ่นยาว ก็รหัสตัวนี้จะเป็น SD นะครับ SD 68G ใช่ เป็น SD 68G นะครับ รุ่นนี้มีเบรกนะฮะ เนี่ย ฟรีไม่ใช่เบรก ฟรีเขาเรียก free spool นะฮะ free spool ได้ฮะ ปิดล็อกได้ เปิด free spool ได้ ก็ ลักษณะเหมือนเดิมนะฮะ การตีกลับไม่มีเสียงนะฮะ เราจะไปอาศัยเสียงจาก free spool นะฮะ free spool ในลูก spool นะฮะ free spool ไม่ได้ free spool ในตัวแกนนะ ไม่ได้หมุนแกนนะ หมุนในลูก spool ก็ใช้งานประมาณนี้ สู้อย่างนี้ ปึ๊บ นะครับ สู้ แล้วก็ ปลาลากก็จะ ดัง ดังน้อยกว่า รุ่นนี้ SC 882นะฮะ ตัวนี้เบอร์ 3,000 นะฮะ ตัวนี้รอบจะไวกว่า แต่ผมไม่แน่ใจว่ารอบเท่าไหร่นะฮะ แต่รอบไวแล้วครับ ไวกว่า รหัส EV เนี่ยเป็นรอบเบสิกนะฮะ 2,000 กับ 3,000 เหมือนตัวสีดำจะเล็กกว่านะครับ ก็ ตัวนี้ก็ Japan เหมือนกันนะครับ Make in Japan Hyper Force MG C3000 DHG นะครับ ดูสวย ดูแพง ดูเท่ ดูหล่อเอาไปใช้งาน โอ้ยเจ็ดโน่ลองยังหล่อแต่ตัวนี้ แต่ผมไม่ค่อยได้เอาไปใช้ สาเหตุก็อย่างที่บอกครับ ว่าเวลาสู้ปลาเนี่ย มันไม่มีเสียง ปึ๊ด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 อย่างนี้อย่างเดียว จริงๆมันมีอีก สวิตช์ตรงนี้พอดีรอกตัวนี้ผมยังไม่เคยรื้อยังไม่เคยทำความสะอาด คือตอนเนี้ยผมเปิดปิดเนี่ย มัน ยังหาความแตกต่างไม่ได้ หรือว่าจะเพิ่มความหนืดก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ในใจ มีส่วนนะ เพิ่มความหนืดนิดนึง ใช่ฮะเพิ่มความหนืดแต่จริงๆอ่ะควรจะแบบ เวลาตีกลับแล้วมีเสียงโอ้อย่างนั้นจะ work มากเลย อาจจะเป็นเพราะว่ามันมีเสียงตรง free spool แล้วนะฮะเลยไม่จำเป็นต้อง มีเสียงตรงสวิตช์ตรงนี้ ขา
แกะไม่ออก
ใช่เดี๋ยวค่อยไปอึใหม่นะคะ ลูกสาวตื่นมาแล้วฮะ ตัวนี้ Shimano
พ่อไม่ต้องว่า
Hyper Force
แค่
ค่ะนะฮะ Shimano BBX Hyper Force นะครับรหัส MGC
ข้างหน้า
3000 DHG
แขนตรงนี้
ค่ะ
ทำไม
<laughs> เสร็จพอดีโอเคนะครับตัวนี้ ให้ดูกันนะครับ โอเค
โอ้ มดเยอะเดี๋ยวก็ของ ตรงนี้นะ